อัปเดตความคืบหน้าเหตุปล้นทองคนร้ายมากัน แปด คนนะคะ กวาดทองไปในร้านทองในห้างบิ๊กซีอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส คาดว่าน่าจะได้ทองไปประมาณร้อยบาทค่ะ จากนั้นก็หลบหนีไปนะคะ โดยพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกรายงานว่าตอนนี้กอรมนภาคสี่ส่วนหน้ากำลังเร่งไล่ล่าอยู่ค่ะเหตุนี้ได้รับแจ้งว่าเกิดขึ้นในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะคะ ในพื้นที่สุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเหตุร้านทองในอยู่ในห้างค่ะ ในขณะนั้นเนี่ยพนักงานรวมทั้งชาวบ้านก็จับจ่ายซื้อของกันอยู่ พอคนร้ายบุกชิงทองได้แล้วนะคะ ก็มีกำลังส่วนหนึ่งเนี่ยพยายามจะใช้อาวุธเพื่อที่จะให้รปภ.ออกไปจากลานจอดรถค่ะ คนร้ายกลุ่มนี้มีการวางแผนล่วงหน้าค่ะ ด้วยการไปปล้นรถกระบะสองคันของชาวบ้านนะคะ แล้วก็มาก่อเหตุ จากนั้นก็โดยสารรถคันนี้เนี่ยไปตามเส้นทางสุไหงปาดีไปพบว่าระหว่างทางโรยตะปูเรือใบเพื่อให้ยากต่อการสกัดจับนะคะ แล้วก็บางจุดตรงบริเวณจุดยูเทิร์นหน้าห้างบิ๊กซีมีการวางถังแก๊สไว้ด้วย ซึ่งเวลาหลังจากนั้นนะคะ เวลาประมาณทุ่มกว่าๆค่ะ ชาวบ้านได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นสองครั้ง ไม่มีใครบาดเจ็บนะคะ โดยล่าสุดเพจกองทัพบกทันกระแสบอกไว้ว่าการก่อเหตุในครั้งนี้มีการยิงเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ โดยเป็นการใช้อาวุธยิงใส่เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจสันติสุข เจ้าหน้าที่กำลังเร่งติดตามเพื่อนำมาดำเนินคดี ขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยค่ะ